ของอีสุริยันจันทราแม่งกู
โรงแรม
เออ
เกลียดแบบความแบบ
ซิงหลัวยอมแพ้แล้วเหรอ
กลัวนิดนึงไหม เฮ้ยแต่ก็ชอบนะแบบ
เจ้ามาสะกดเพลิงอสูรให้มาเสี่ยวเถาจึงพลาดเรื่องตอนหลัง
เออ
เราช่วยข้าที
ทำไม
เฮ้ยอะไรเนี่ย
เมื่อวานพอเราแข่งเสร็จกำลังหลักโรงเรียนซิงหลัวล้วนบาดเจ็บ
อ๋อเขามาพูดเรื่องของ
จึงสละสิทธิ์การแข่ง
งั้นเหรอ
ใช่ เรายังต้องแข่งอีกแค่สนามเดียว การแข่งขันประลองวิญญาณของโรงเรียนวิญญาจารย์
สุริยันจันทร์
รอบชิง
รอบชิง ในที่สุด เราก็มาถึงจุดนี้
ใช่ ชิงชนะเลิศ
แค่เจ้าเดียว
เราจะแพ้ไม่ได้
เราจะแพ้ไม่ได้
แต่กลัวจังเลย
ฮะ
มีห้าวหวังตง
ว่ามันจะยากอะ
มาที่ห้องประชุม
ลงไปให้หมดได้ปะแบบ <laughs> เก่งนักนะ
เกิดอะไรขึ้นเหรอ
เครียด
รอบรองของอีกกลุ่มเมื่อวานโรงเรียนตีอ้าวที่มีฝีมือสูงกว่าเราขั้นหนึ่ง ถูกโรงเรียนสุริยันจันทราเอาชนะไปอย่างง่ายดาย
ไม่เหยียดอีกเหยียดหา ป้ามึงเหรอกูอยากจะ
นี่โรงเรียนนั้นก็ส่วนโรงเรียนนั้นค่ะสื่อไหลเคอร์คือสื่อไหลเคอร์
อยาก มันก็จะลือไหลเคอ
จบนะ
ไม่แต่มันก็คือโจมตีแรงทั้งคู่มั้งแต่คำถามเราก็มีวิศวกรอยู่แต่มีหนึ่งคน
สะกดก็คนละตัวละ มาทำไม
ซือไหลเคอ ข้ากำลังรอดูพวกเจ้าในการแข่งขันรอบชิงชนะเลิศ
แล้วไง กูเกลียดอีกคนใส่หมวกนุ่น
จริงเกลียดสุดเลย
เนี่ยอีเนี่ยสุดๆเลย
มันมากแม
มาก่ กูอยากจะ โอ้โห
อวดดีชะมัด
พวกเขาเก่งพอให้อวดดี
นั่นดิ ใช่ก็จริง
การแข่งสนามนี้คือแข่งแบบตัวต่อตัวระหว่างสุริยัน
เจนก็จริง
เกลียดอ่ะ
จันทรากับตี้อ้าวสำหรับเราแล้วเป็นโอกาสที่จะได้ศึกษาคู่ต่อสู้
มึงเป็นกูกูก็อวด เชี่ย โอเค
อ๋อได้ดูการต่อสู้ด้วย
เมื่อวานสู้แบบกลุ่มตีอ้าวแพ้ แต่เจียงเผิงมีฉายาจักรพรรดิวิญญาณอัจฉริยะไม่รู้ว่าเขาจะพลิกสถานการณ์ได้ไหม
ขี้แตกแน่ อันนี้สู้แบบไรบวก
สังหารมังกร18ครั้ง
เอาก็ชนะได้นี่
ยอมแพ้ป่ะ
เฮ้ย
ผู้ชนะ โรงเรียนที่เอ้าเจียงเผิง
แล้วก็ชนะได้นี่ใช่ไหมนี่1-1
อ๋ออันนี้มัน 2-2เพราะว่าเมื่อวานมันเป็น
มันเกิน
พวกวิศวกรที่ยืมพลังภายนอก
กลุ่ม
เทียบข้าไม่ได้หรอก วันนี้ข้าจะชนะพวกเจ้าทุกคน
ไม่พลังมันจะ
กูอยากมึงไม่ต้องไปห้ามได้ไหมกูอยากเห็นอีพลังนั่นเหลือเกิน
เห็นอีนั่นแหละลงมาเลย
พลังของเจ้าเสียหาย กลับก่อนได้นะ ข้าไม่อยากฉวยโอกาส
คือ
<laughs> ตอนนี้ข้าแข็งแรงสุดๆเลย
เพิ่มพลัง
แล้วไปแหลกเขาอีก
ดูให้ดี มารู้หลงคือกุญแจสำคัญในการเอาชนะ
เอามันออกเลยจากเวทีถ้าเป็นเนี้ย ไม่เห็นอะไรเลยคำถามกูเห็นอะไรไหม
มึงกล้องมันยังเข้าไปในห้วงพลังจิตได้เลย
มารู้หลงเดาการโจมตีของเขาถูก
มารู้หลง
งั้นเอาดวงตาออก
คอยดูการโจมตีสุดแข็งแกร่งของข้าปีศาจทมิฬสถานฟ้า
ไม่ดีเลยอ่ะถ้าดูออกอ่ะ
ทะลวง
ก็แปลว่านำหน้าไป 1 ก้าวเสมอ
ทะลวง <laughs> พวกวิศวกรวิญญาณน่ะ ดูแบบประชิดไม่รอด
เกราะไร้พ่าย
แต่นี่ก็ทะนงตัวเกิน
ใช่การทะนงตัวนั่นแหละมันทำให้เราแบบแพ้
การทะนงตัวมันไม่ แบบราบคาบ
คือต่อให้มึงเก่งก็จริงอะแต่มึงอย่าทะนง
เสียดายจัง
และที่มึงแพ้สงครามมันไม่ใช่เพราะสุริยันจันทราหรอถามจริง
อุ้ยทำไมเรา
เข้าใจไหมจ๊ะ การที่มึงพูดอย่างนั้นแล้วคำถามคือมึงแพ้สงครามได้ยังไงเออมันก็ต้องไม่ก็ต้องยิ่งใหญ่อะไรสักอย่างไหมเออ
มีเจียรีบจะล้มเจ้าเลยใช้อาวุธของคนอื่น ข้าไม่เห็นด้วยกับวิธีของเขาเพราะมีแค่การใช้อาวุธที่ทำขึ้นมาเองเท่านั้น ถึงจะเป็นวิศวกรที่แกร่งที่สุด
อันดับ 5ปะเนี่ยแม่งเอ้ย
ผู้ชนะ มารู้หลง
แม่มันแค่พลาดแค่ตรงที่ว่ามันทะนงไง
เข้าใจ
มารู้หลงอายุอย่างน้อยแต่ทำลำแสงอุณหภูมิสูงระดับ7ได้ นี่เป็นความสามารถบางส่วนที่กลุ่มสุริยันเผยออกมา
พวกเขาเป็นจักรพรรดิวิญญาณอัจฉริยะแต่มารู้หลงคุมจังหวะการต่อสู้ได้ก่อนเจียงเผิง1
บางส่วนแต่บางส่วนไง
ก้าว นี่เป็นเคล็ดลับการต่อสู้ของวิศวกร
ใช่ ข้ารอแข่งพรุ่งนี้แทบไม่ไหวแล้ว
ฮาคิราชันมันอะ
แผนการสู้แบบกลุ่มในรอบชิง ข้าเตรียมจะ
เตรียมอะไรอะ
ฮะ
เฮ้ย
สละเหรอ สละไหมแล้ว1 ต่อ 1มึงกูเสียวมากเลยอะกับการแบบ
รอบชิงนี้คึกคักชะมัดเลย
ใช่
ผู้ชนะครั้งก่อนได้กระดูกวิญญาณ3ชิ้นกับเงิน1 ล้านเหรียญรอบนี้ผู้ชนะจะยังเป็นสื่อไลเคอร์หรือกลุ่มสุริยันจะทากันนะ
อีนี่ก็วางแผนพอเหอะเหนื่อย
กลุ่มสุริยันจันทราแข็งแกร่งที่สุดในรอบ 4,000 ปี กลุ่มสื่อไหลเคอร์ไม่สมบูรณ์ ต้องแพ้แน่
เหรอ
น้องจิวเจ้ายึดติดแพ้ชนะเกินไป
อืม
สื่อไหลเคอร์ไม่ธรรมดา หากไม่ใช่เพราะพวกเขาเป็นเสาเทพค้ำทะเลตั้งอยู่ในชายแดน ใจทะยานอยากของหมาป่าคงจะระเบิดแน่ เราจะถูกทั้งสองฝ่ายโจมตี
หนักลวก
เสด็จพี่ข้ารู้ดีตอนนั้นตระกูลเรานำทัพประชาชนขับไล่ศัตรูจึงได้กลายเป็นกษัตริย์ ตอนนี้ทายาทกลับมีน้อยนิด และเชื้อสายของดยุคพยัคฆ์ขาวที่พ่ายแพ้กลับแข็งแกร่งขึ้น
ใช่ทายาทมึงมีแค่มงกุฎอะไรจรัสแสงจรัส
ฝ่าบาท กระหม่อมกลับมาแล้ว
แต่ก็เป็นลูกน้องนะเปล่าวะ
น้องใต้ห้าวกลับมาก็ดีแล้ว
เครียดเลย
วันนี้เย่าเหิงลงแข่งในนามรองหัวหน้าของสื่อไหลเคอร์เจ้าผู้เป็นบิดาก็มาร่วมชมพร้อมกับข้าแล้วกัน
พะยะค่ะฝ่าบาท
โอ้ยแต่พ่อหล่อมากเลยอะ มึงพ่อคือมึงไม่แก่บ้างเหรอหรือแก่แล้ว
แต่พ่อก็ทำผิดอ่ะ
ที่เขาทิ้งไอ้นี่ใช่ไหมในน้ำ เพจกูจะใจวอกแวกวะไม่หาย แต่พยัคฆ์ขาวก็ยังเป็นลูกน้องนะ
เมื่อปีที่แล้วเป็น
ท่านจอมพลอันดับหนึ่งเทพพิทักษ์ชายแดนตะวันตกท่านไต้ห้าวในยุคพยัคฆ์ขาว
กษัตริย์ แล้วตะวันออกอ่ะ
เขามาได้ยังไง
ท่านพ่อ กลับมาทันวันที่ข้าแข่งพอดี ข้าต้องทำให้เต็มที่
ไอ้นี่คนนี้ก็แค้นเจ้าไปตายห่า
อะไรนะ
กรีดพ่อมั้ง
เพราะงั้น เราต้องพัฒนาพลังตัวเองให้มากขึ้น
โดยการ แดกวิตามิน หรืออะไรซื้อของมาเยอะ จะรอดไหมวะ
รอดดิเป็นสื่ออะไรเคอร์มันก็ต้องอย่างเงี้ยแหละ ไม่งั้นมันจะตื่นเต้นอะไรล่ะ
แต่มันมีอีกสองคนที่มันไม่ใช่ไหมที่เขาบอกอีกสองคนยังไม่ลง
ก็เหมือนตอนราชาวิญญาณอะใครๆก็บอกว่าแพ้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 
แพ้แพ้
แต่กูแค่อยากรู้อะ
เอออีกสองคนเออ
มันเหลือเกิน
มันเหลือเกิน
จากที่เชยโถหนานหนานเซียวเซียวสังเกตและข้าพอจับทางการต่อสู้ของพวกเขาได้คร่าวๆ
ได้คร่าวๆแต่ยังไม่
ดังนี้ หลินซีเฉินเฟยมีเจีย เซียวเซี่ยเฟิงฝีมือระดับราชาวิญญาณและอย่างน้อยเป็นวิศวกรระดับ5มีเจียเชี่ยวชาญการทำและใช้อาวุธท่าสายฟ้า อาวุธสายป้องกันของหลินซีมีเยอะมากปกติจะยืนอยู่แนวหน้าสุดวิญญาณยุทธของเฉินเฟยรวดเร็วมากโจมตีในท่าประหลาดเซียวเซี่ยเฟิงเป็นสายอาหารช่วยให้เพิ่มระดับได้
มีใส่อาหารด้วย
แต่มารู้หลงเซี่ยวหงเฉินเมิ่งหงเฉินสองคนนี้เราแทบไม่รู้ฝีมือ ข้าเชื่อว่าพวกเขาต้องเป็นคนที่แข็งแกร่งและลึกลับที่สุดในกลุ่มนี้
ใช่อาจจะแบบเป็นผีอะไรเงี้ย
ประมาทไม่ได้
ทำตามแผนเดิมทุกอย่างนะ
กูเก่งจนแบบเยี่ยวจะแตกอ่ะ
แผนเดิมอยากรู้แผนมันคืออะไรด้วยแล้วกูก็อยากรู้อีสามคนนั้นมันคือ
สับเปลี่ยนไหมแต่สับเปลี่ยนก็รู้หมดแล้วนี่หว่ามันก็ต้องป้องกันแน่
อะไรเออ
ขอเชิญสมาชิกสองฝ่ายลงสนาม
อ่ะ กูจะแซวว่าแผลหายแล้ว <laughs> กูลืมไปว่าเขามาหลายตอนด้วย อยากเห็น อ่ะแล้วแต่มึงเลย
คิดไม่ถึงว่าจะไม่ส่งตัวพลิกเกมอย่างฮั่วอุยเฮากับหวังตงลงสนาม
เออทำไมไม่เอาหวัง
อ้าว
สื่อไหลเคอร์มีแผนอะไรกันแน่
ตรง
นั่นสิ
กูก็อยากรู้
เออทำไมอ่ะแค่นี้ชนะได้เหรอ ตายห่า
ห้วยอุยเฮา อยากเข้าสู่รอบชิงมาสู้กับข้าไม่ใช่เหรอทำไมไม่กล้าขึ้นเวทีล่ะ
ทำไม
กูว่าอาจารย์ต้องมีแผนอะไรแน่
ระวังหน่อย อย่าใช้อารมณ์ในการแข่ง
อยากเห็นฝีมือมั้ง
อาจารย์มึงได้ยินเสียงได้ไงอยู่ไกลขนาดนั้น เกลียดหน้าแบบมัน
น่าเกินอ่ะ
เกินอ่ะกูขอดูหน่อยเหอะพลังมึงคืออะไรกูอยากรู้กูทำไมมึงมั่นหน้าได้ขนาดนั้น
แล้วไม่ใช่ 3 วิแล้วน็อกนะกู
เออ
เราหนุ่มสาวที่แข็งแกร่งที่สุด
รอมา10 ตอนเนี่ยเพื่อกูดูมึงเลยเนี่ย
จงแสดงฝีมือออกมาให้เต็มที่
ชอบจริงฮิงจองฮองใช่
ขอประกาศว่าการแข่งขันประลองวิญญาณของโรงเรียนวิญญาจารย์รอบชิงชนะเลิศ
หรือเขาไม่อยากให้เห็นค้อน
เริ่มณบัดนี้
มึงเขาก็เห็นกันหมดแล้วป่ะ
เออว่ะค้อนก็เห็นแล้วนี่หว่าแล้วเขาไม่อยากอะไรอ่ะ ไม่อยากเอาค้อนทุบให้แตกหรืออะไร ไม่รู้อาจารย์กำลังคิดอยู่เหมือนกัน ค้อนก็เห็นแล้วทำไมถึงไม่กลัวค้อนนั่นสิกูก็งงไปหมดเหมือนกัน
กลุ่มสุริยันป้องกันจันทราป้องกันเสวียนหมิงสับเปลี่ยนของสุยซานสือได้และใช้กระสุนปืนใหญ่อาวุธระดับ5ยิงกระหน่ำคืนไป แต่ถูกฝนดาวตกพยัคฆ์ขาวของเย่าเหิงสกัดไว้ได้
เขาจริง
พ่อพยัคฆ์ลูกย่อมเป็นพยัคฆ์
ฝ่าบาทชมเกินไปคนที่สกัดการโจมตีคือหมาเสี่ยวเถา อานุภาพอัคคีของวิญญาณยุทธพญาหงส์แกร่งนัก ดูสินางโจมตีกลางวงล้อมก่อนใครเลย
อืม
อินซีวางเอาไว้
คำรามพญาหงส์ทลายสวรรค์
ทำไม
ลิซีระวัง
อ่ะใช่อีพี่คนนี้ด้วยที่กูอยากเห็น
อ้าวออกไปแล้วหนึ่งคน
ลินซีตกรอบ
เขาสกัดเป็นทีละคนบอก ความรู้สึกกูนะ หรือพวกมึงไม่สามัคคีเปล่ามันเลยเป็นจุดอ่อนหมายถึงว่าสุริยันอะ
ได้โอกาสแล้วสวยหมิงสับเปลี่ยน เจ้ามาหาผิดคนแล้วข้าเร็วกว่าการสับเปลี่ยนของเจ้า ยังไม่ทันเปลี่ยนที่ตำแหน่งของเจ้าก็ถูกล็อกแล้ว
เป้าหมายของข้าก็คือเจ้าไง
ยิงเลยจ้ะ
เฮ้ย
นี่ไงน้องมึงเนี่ยเอาเลย
เฮ้ย
หยุดก่อนเร็ว
เอากลยุทธ์ศัตรูมาฆ่าศัตรูความคิดนี้เจ๋งใช่ปะ
ออกแล้วเหรออย่าบอกนะไอ้ตัวเด่นกูน่ะ
นั่นกำแพงแห่งความแข็งแกร่งอาวุธระดับ6เมื่อถูกโจมตีจะปรากฏและต้านพลังของอาวุธระดับ7ได้ สุริยันจันทราทุ่มเงินไปไม่น้อย
ไหนไหนกูอยากดูความมั่นหน้าของมึงสักหน่อย
สู้5-1พวกเจ้าคงเข้าใจผิดว่าจะเอาชนะข้าได้สินะ โจมตี
อะไรอ่ะ
สาร
เจ้ามันต้องสู้กับข้า
จำกัดพลังงาน
ฮะ
อะไรวะ
ไม่นึกว่าเขาจะมีอาวุธระดับ7อีกชิ้น นี่คือเรือนจำสายฟ้ามันผลิตพลังงานสายฟ้าได้เกินกว่าร่างกายจะรับไหวทำลายได้ยาก
เรือนจำ
แล้วเอาไง
ก็คืออยู่กันในนั้นหนอ1 ต่อ
สื่อไลเคอร์5คนถูกขังไว้แต่เซี่ยวหงเฉินก็ถูกขังอยู่ในนั้นด้วย
1 ต่อ 5 เออ
เออ
หรือพวกเขาจะสละเซี่ยวหงเฉินและก็ทำให้ฝ่ายรับบาดเจ็บ
ไม่ใช่ นี่เป็นแผนพวกเขา ต่อจากนี้เซี่ยวหงเฉินคงจะเผยไม้ตายโจมตีทั้งกลุ่มออกมา
อะไรอ่ะ
ควบคุมโลหะ
และทำให้ทุกคน
โลหะแปลงร่าง
ไม่เห็นหรอ
อะไรอ่ะ
มารับกระสุนล้างบาปไปกินซะ
เซี่ยวหงเฉินถูกล้อมไว้
โห
แต่กลายเป็นโอกาสให้เขาโจมตีได้ทั้งกลุ่ม
เออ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 พลังมันก็
เขาอยู่ตรงกลางไง
เซี่ยวหงเฉินไม่ใช่เบี้ยที่ถูกทิ้ง
น่ากลัวจริงแหละ
แต่เป็นอาวุธสังหารต่างหาก
คนที่ฝีมือน่ากลัวที่สุดของโรงเรียนสุริยันไม่ใช่หมาหรูหลง แต่เป็นเซี่ยวหงเฉิน
แต่
อ๋อมันแบบมันได้360 องศาเลยอ่ะคือทุกคนก็
หกองศาใช่
ทุกคนพอใจกับบทนำนี้ไหม
ทำอะไรมันไม่ได้เลยอ่ะ
งั้นก็ อย่าแสดงละครหลักเลยแล้วกัน
แต่ทุกอย่างมีจุดอ่อนเสมอแต่ไม่รู้อยู่ตรงไหนแต่ก็คือกูไม่เชื่อว่าแบบ
โลหะเดือดพล่าน โลหะพีชีพ
พลังมึงอะหรืออะไรเงี้ย
ปืนใหญ่ระดับ5 128กระบอกราชาคนเดียวจะควบคุมได้ยังไง
วิญญาณยุคคงทองคำสามขาเชี่ยวชาญคุมโลหะ เซี่ยวหงเฉินใช้ถึง4ทักษะติดกันเพิ่มอานุภาพของโลหะได้อย่างมาก
สามขาจ้ะ ตายเถอะ โรงเรียนกู
ทุกคนมาตรงนี้เร็ว
สัตว์ประหลาดน้อยสื่อไลเคอร์เอ๋ย วันนี้จะให้พวกเจ้าได้เห็นสัตว์ประหลาดของแท้สักหน่อย
ก็สับประหลาดกันหมดละค่ะตอนเนี้ย
อัจฉริยะที่แข็งแกร่งที่สุดในประวัติศาสตร์สุริยันจันทรา
เอาว่ามึงให้เขาได้ซีนหน่อยเขาโดนเลี้ยงมาขนาดนี้แหละ
อ่า อ่ะ ขนาดนี้ละใช่ กี่ชาติกี่ภพไม่รู้กูดูมา10 ตอนแล้วเนี่ยมันยังไม่กลัวเลยกูเลยแบบกูก็อยากเห็นเหมือนกัน ว่าพระเอกกูไม่ลงอ่ะแล้วมันทำไม ยังไม่จบยังไม่ออกปะ
โจมตีให้หนัก สั่งสอนพวกสื่อไลเคอร์ให้หลาบจำ
เสี่ยวหงเฉินคนนี้กดข่มสื่อไหลเคอร์5คนด้วยกำลังเขาคนเดียว
ห้าคนเหลือสองเหลือสองเหลือเต่ากับไฟเหลือเต่ากับไฟ
ฝีมือน่ากลัวทีเดียว เกราะพยัคฆ์ขาว
ไม่สู้มึง
พยัคฆ์ขาวสวนจำแรง
แต่เราทำอะไรไม่ได้เลยเหรอนอกจากป้องกันอ่ะ
พยัคฆ์ขาว สวนจำแรง
ชอบเสนอหน้านักใช่ไหมงั้นข้าก็จะจัดให้
ก็เนี่ยลองจากเพศกูนี่แหละไม่ใช่ลองจากเพศกูแบบหมายถึงว่าหัวหน้าทีมอ่ะ
ไปไหนอ่ะ
แม่นอน
คือ